ล่าสุดที่ถ่ายอะพี่ไมค์
อ๋อ ก็เป็นปกของ Honeymoon Travel ค่ะ จริงๆแล้วต้องถ่ายมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าด้วยคิวหรือด้วยอะไรต่างๆ นานา ก็เลยทำให้เลื่อนมาขยับมาปีนี้ค่ะ
ภาพที่ออกมาดูกระแทกต่อมจิ้นมาก
ใช้คำว่ากระแทกเลยค่ะ
กระแทก
กระแทก ก็ คือคือเหมือนว่าจริงๆอะค่ะ เราไม่ได้มีผลงานร่วมกันมานานแล้ว การถ่าย photobook มันก็เหมือนกับเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากแบบว่า คือเต็มที่อะให้แฟนๆรู้สึกแบบมีความสุขที่ได้เห็นแฟชั่นเซตนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แนบเนื้อจริง
คือก็ไปถ่ายทะเลอะค่ะ ก็ก็แอบจะต้องมีความเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างงี้
มีเขินไหมอ้อตอนงาน
อุ้ยกับไมค์เอาไม่เขินเลย <laughs> เหมือนแบบมันเจอกันมาบ่อยแล้วค่ะ เจอกันมานานแล้วก็ไม่ค่อยเขินเท่าไหร่
อย่างอย่างภาพที่ขึ้นไปแบบหน้าปกที่ขี่หลังกันอะไรเงี้ยบอกว่าถ้าเกิดไม่สนิทจริงแบบท่านี้มันเออทำไม่ได้อะไรเงี้ย
ทำไม่ได้ ก็เครียดเหมือนกันนะคะ ตอนถ่ายเนี่ย แต่คือ reference คือมันเป็นอย่างนี้ หนังสือเนี่ยเขาจะให้แฟนคลับเนี่ยส่ง reference ภาพมา แฟนคลับก็ส่งมาแล้วรูปนั้นเนี่ยเป็นฝรั่ง แล้วเขาเขา act แล้วมันดูใช่อ่ะ แต่พอเรา act แล้วเราดูแบบดูรูปแล้วไม่ใช่เลยนะ ดูตัวกลมๆสั้นๆไงไม่รู้นะ
อืม
แต่ค่ะก็โอเคแฟนคลับก็ชอบแหละ
อืมอย่างคู่ออมกับไม้น่าจะแบบชิลๆแล้วเนาะระดับความเขินการทำงานอะไรเงี้ย
เขินน้อยมากเลยอ่ะ แทบจะไม่แตะความเขินเลยอ่ะ
เราขายแกล้ง
คือล่าสุดอ่ะไปถ่ายกับพี่ซันนี่ยังรู้สึกแบบเอ้ยมีความเขินนะเอ้ยเราไม่ค่อยรู้จักกันอันนี้แบบ คือมีความช่วยกันคิดมากกว่าเฮ้ยอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมอย่างถ่ายแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เลยทำงานง่ายหรือเปล่าคะ
ทำงานง่ายทำงานเร็วค่ะ
feel ตอนนั้นเป็นยังไงคะออมค่ะ feel ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างบรรยากาศการถ่ายทำ
feel ตอนนั้นเป็นคู่รักหรือยังไงคะ
คือด้วยปกหนังสืออะค่ะ ก็คือ Honeymoon Travel ก็คือเราก็ต้อง เหมือนอินอะว่าเราเป็นคู่รักกันมาถ่ายรูปฮันนีมูนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตามคอนเซ็ปต์หนังสืออยู่แล้ว
อืม
แหมเอามาคู่อื่นก็ฟินกับคู่ออมเหอะ
อินหรือว่าเป็นเป็นชีวิตประจำวันก็ก็ฟินแบบนี้กันอยู่แล้ว
ชีวิตประจำวันไม่เลยค่ะ ไม่เลยค่ะอุ้ยจริง ๆไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อกันนานเหมือนกันนะพอกลับมาครั้งนี้แหละ พอพอมีงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เจอกันบ้างค่ะ
มันเลยกลายเป็นยิ่งตอกย้ำกระแสคู่จิ้น
อืม
คู่จริงนอกเออ
ผู้
จริง
คู่จิ้นนอก
หญิงนอก
กินนอก
จอ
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 เป็นแค่คู่จิ้นดีกว่าไหมคะ <laughs> ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ทำงานร่วมกันมานานกลับมาก็แฟนคลับเขาก็ เหมือนมันมีกระแสทำให้แฟนคลับเขาคิดถึงอะไรเงี้ยเขาหายคิดถึงเขาก็กลับมาพูดถึงกัน
อย่างในช่วง
มากกว่า
พอเขาฟินแล้วเราอย่างนี้แล้วเรายังไงบ้างคะ
ที่น้องออมโปรโมทลงไอจีอะค่ะรูปรูปอันเนี้ยก็กลายเป็นช่วงแบบวันเกิดน้องแม็กเวล
อ๋อ จริงๆก็ไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้ไงตอนน้องอยู่อยู่ญี่ปุ่นนะคะใช่แล้วก็หนังสือก็ออกพอดีแล้วแล้วทางทางบอกอเขาก็ส่งรูปมาให้ก็เอ้ยหนังสือออกแล้วนะรูปสวยดีก็ช่วยๆกันโปรโมท
อืมกลายเป็นแบบลงจังหวะนั้นพอดีเนาะ
เออเลยไม่รู้เลยค่ะ
พี่ไมค์ว่าไงบ้าง
ยัง อะไรนะคะ
พอจังหวะที่ลงไปพี่ไมค์ว่า
จริงๆออมไม่ได้คุยกับไมค์เลยนะคะก็เลยแบบเหมือนเหมือนต่างคนก็ต่างไปทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้เขาก็เพิ่งแบบเฮ้ยรูปออกแล้วเหรอก็เออ เดี๋ยวขอรูปบ้างสีมีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณก็แซวบอกว่าว่าเป็นทำไมแบบลงมาจังหวะดีจังเลยจังหวะแบบวันเกิดน้องเบล
ใช่ ก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ตามจังหวะหนังสือออกพอดีอะค่ะแล้วก็ ถ้าไม่ลงตอนที่หนังสือออกก็ไม่รู้จะลงตอนไหนอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับก็อยากเห็นรูปกันนะคะ
ลุ้นไม่ขึ้นเลยเหรอคะออมความเป็นไปได้
ถามมาสองสามปีแล้วนะคำถามนี้ <laughs> ถามมาสองสามปี
หรือว่ามันเกินแบบเป็นเป็นเพื่อนจนแบบ
คือมันมันก็เหมือนคนที่เวลาที่เราอยู่กับเพื่อนแล้วเราเจอใครอย่างสม่ำเสมอจนมันเฮ้ยมันก็ชินแล้วอะอยู่ดีจะขยับยังไงมันก็แปลกๆเนาะเราก็เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยแหละ
ออม
หรือว่า
มีอะไรก็พูดกันคุยกัน
คะหรือว่าส่วนหนึ่งมันเป็น ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าเอ่อไมค์เขายังเขายังมีข่าว
อืมครอบครัวเขาอะไรอย่างงี้
เออจริงๆเอาว่าประเด็นพวกนี้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะน่าจะเป็นเรื่องของแบบคือถ้าคนจะชอบกันหรือรักกันมันต้องเป็นเรื่องของคนสองคนนั่นแหละแต่ว่าอันนี้คือมันก็เราก็เป็นเพื่อนกันจริงอ่ะมันไปไปอย่างนั้นมันก็แปลกๆแล้วอ่ะ
ทำไมเราถึงตัดช้อยไม้ออกไปอะออมอะไรคือความเป็นไปไม่ได้ของไม้
คือไม้ก็คือไม้อ่ะไม้ก็คือไม้เออก็ไม่รู้ว่าจะ
บ่อยจะได้มีแบบ spark ก็
เคยถามใจตัวเองไหมคะว่าเออไปได้ไหม
เดี๋ยวนะทำไมวันนี้ขยี้กันจังเลย
คนละคนละคนละคน
อะไรนะเอาคนละคนถามก็ ก็ไม่อะค่ะมันมันเหมือนเลยจุดที่จะคิดแบบนั้นมา
อืม
มาแล้วอะเอาว่าคือถ้าคิดมันคงคิดไปนานแล้วอะอืมเราก็ โหอยู่อยู่กันมาจนแบบเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เราสนิทในวงการเพื่อนเพื่อนเก่าอะใช้คำว่าเพื่อนเก่าดีกว่า
หรือว่าจริงๆมีมีคนของตัวเองที่ดูดูอยู่แล้วอะไรอย่างงี้
ค่ะ โอ้ยตอนนี้ไม่มีเลยค่ะคือเหงาสุดๆสุดๆไปเลยศูนย์คนศูนย์คนเลยอะค่ะตอนนี้
ไม่มีใครเข้ามาหรือว่าเราเลือกที่จะไม่ยอมรับ
คุยกับใครอะไร
ตอบรับใคร
จริงๆไม่มีใครเข้ามามากกว่านะคะช่วงนี้คือเหมือนเราบ้างานมากเลยเราก็ทำงานมีธุรกิจนั่นนนี่ที่เราต้องทำทั้งไทยทั้งจีนก็บินไปบินมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนอีกนั่นนนนี่ค่ะ
เกี่ยวกับว่าคนจำภาพเรากับไมค์หรือเปล่าเขาเลยไม่กล้าจีบ
หรือเราแก้ข่าวตรงนี้เลยดี
เออเออ
เออบอกจีบได้นะคะไม่ได้เป็นแฟนกัน
เออ
เออ
เพื่อนเพื่อนไม่มีแบบว่ามาแนะนำเลยเหรอคะแบบรู้ว่าเราโสดก็หาเพื่อนมาให้อะไร
ก็มีบ้างมีบ้างแต่ว่า
แต่มันไม่เข้าตาเลย
คือเราไม่ชอบอารมณ์แบบว่าตั้งใจที่จะแบบแมทคนนี้แมทคนนี้แล้วก็เราก็รู้สึกมันเคอะเขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่าเอ้ยรอให้เป็นเรื่องของแบบ ธรรมชาติดีกว่าไหมเจอกันแบบธรรมชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คือจริงๆก็อยากจะมีอยู่เนาะ
อยากมีสิเอามาผู้หญิงทุกคนอ่ะก็ก็ต้องคือเราเราโกหกตัวเองไม่ได้อะค่ะว่าเราแบบเฮ้ยฉันสตรองฉันแบบอยู่คนเดียวได้ฉันไม่แคร์ผู้ชายเอาว่าลึกๆจริงๆแล้วเราก็อยากมีใครที่มาดูแลเราแบบไม่ให้เรารู้สึกแบบเหงาหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ถ้าตอนนี้ยังไม่มีเราก็รู้สึกว่าไม่อยากจะฝืนตัวเองซึ่งแบบถ้าเราฝืนไปมันก็ทั้งเราทั้งเขาก็อาจจะแบบไม่ happy นะ
สเปคออมเป็นแบบไหนคะ
วันนี้ขยี้เรื่องนี้มั้ย
ไหนๆก็เปิดไหนไหนๆก็แบบ
เนี่ยอยากรู้อยากรู้คือออมชอบคนที่ เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ มีความ มีจิตใจมั่นคงอ่ะแล้วก็ดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆอายุมากอายุน้อยก็
ต้องอายุน้อยอายุ ชอบแก่หรือชอบเด็ก
ก็ไม่บางทีเด็กก็ชอบ นั่นแหละบางทีเด็กก็กระชุ่มกระชวย ขำขำขำโอ้ยไม่ติดเลยอ่ะคือเปิดมากๆเลยโอเพนอะค่ะ
ทำงานงานเอ่อโกอินเตอร์หน่อยออมทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้
ตอนนี้อะคะนอกจากธุรกิจใช่ไหมจริงๆออมก็มีธุรกิจอยู่ที่จีนนั่นแหละแล้วก็เอ่อน่าจะหนังออมฉายกันยาแต่ว่า teaser ยังไม่ออกเลยแล้วก็เดี๋ยวถ่ายหนังเรื่องใหม่ประมาณปลายปีหรือต้นปีหน้าอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ประมาณต้นเดือนหน้าเดี๋ยวเปิดกล้องที่ไทยก่อนค่ะ
แต่เสื้อผ้าที่จีนก็ไปได้ดีใช่ไหม
ไปได้ดีตอนนี้ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าเป็นเสื้อผ้าออนไลน์นะคือเราไม่ได้มีหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ทำจริงจังเราทำจริงจัง
ออมจากถามถึงเรื่องทริปญี่ปุ่นด้วยไปกับครอบครัวพี่บอยป่ะคะ
ค่ะ ออมไม่ได้ไปกับพี่บอยค่ะบังเอิญสุดๆคือออมอ่ะขึ้นเครื่องบินแล้วออมก็แบบใครอ่ะนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะหน้าเหมือนปกรณ์มากเลยอ่ะแล้วก็เดินไปแกล้งอะไรเงี้ยเขาบอกคือโลกกลมมากเขาก็พาครอบครัวเขาไปเที่ยวเหมือนกันเราก็พาครอบครัวเราไปเที่ยวเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็ก็มีไปเจอกันที่นู่นบ้างค่ะ
แล้วก็มีได้เจอตามสถานที่ต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีได้เจอบ้างค่ะเพราะว่าเหมือนคนไทยเวลาไปเที่ยวอ่ะก็ต้องมีจุดที่เราต้องไปแบบร้านนี้ต้องไปกินนะต้องไปกินปูอะไรเงี้ยค่ะก็ไปเจอที่นู่น
แล้วคนจับจิ้นพี่บอยได้ไหมเอ่ย
ถามเต้ยก่อนดีกว่านะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ